ศาสดาบอกเลยว่าธรรมะนี้ไม่เกินวิสัยของมนุษย์ มนุษย์รู้ตามได้ ไม่เกี่ยงกับเด็กไม่เกี่ยงกับแก่ เกี่ยงกันที่อินทรีย์อินทรีย์คือศรัทธาไหม โยมมีศรัทธาพระพุทธเจ้าหรือเปล่า ถ้าโยมไม่ศรัทธาศรัทธาไม่พอโยมก็จะไม่เอาหูมาฟัง โยมจะหันไปฟังอย่างอื่น ใช่ไหม เวลาโยมไม่มีกำลังที่จะฟังธรรมเนี่ย นั่นคือกำลังของความเป็นอริยะไม่มี แต่ถ้าใครไปพูดเรื่องโลก รูปเสียงกลิ่นรส เรื่องบันเทิงโยมจะหูผึ่งเลยมีกำลังที่จะฟังตาสว่าง เวลาเราเที่ยวเราตาสว่างยันเช้าแต่เวลาฟังธรรมหลับ เรียนหนังสือหลับตั้งแต่ต้นชั่วโมงเลยพอครูเข้ามาสอนหลับดีกว่า เราไม่มีกำลังนี่คือความอ่อนแอ ของอินทรีย์คือศรัทธาใช่ไหม เมื่อศรัทธาไม่มีวิริยะความเพียรที่โยมจะไปฟังธรรมไม่มีตามมาแน่นอน จะไปฟังทำไมมีประโยชน์อะไรฟังเพลงดีกว่าฟังคอนเสิร์ตดีกว่าดูหนังดีกว่าได้ความสนุกได้สุขเวทนาใช่ไหม พระองค์เรียกผู้นี้ว่าผู้มีอัจฉาสัยน้อมไปในเหยื่อของโลก เขาย่อมตรึกตามตรองตามถึงสิ่งอันเป็นกามคุณห้าของโลก พูดกามคุณห้าพวกนี้มีกำลัง ฟังดีหูผึ่งคอตั้งเลยเป็นยังไงแต่พอฟังธรรมไอ้พวกนี้อ่อนเปลี้ยเพลียแรง <laughs> หมดแรงนะมันเป็นอย่างนี้ นี่คือศรัทธานี่คือวิริยะ นี่คือสติ ศรัทธาวิริยะสติ สมาธิ และปัญญา นี่คืออินทรีย์ห้าของใครอ่อน บรรลุธรรมช้าของใครแก่บรรลุธรรมเร็ว